โอเคก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มาอยู่ในช่อง Lisa Slot X2 นะคะ ตอนนี้ Lisa มาอยู่ในเกม Treasure of aztec นะคะ หรือว่าสาวถ้ำสาวใจของเรานั่นเองนะคะ วันนี้นะคะลีก็มาเล่นอยู่ที่ Megagame 65 นะทุกคนเจ้าเก่าเจ้าประจำของเรานั่นเองนะคะ ทุกคนก็มาเล่นตามตารางกลุ่ม Golden Time นะคะพกงบมา 350 นะทุกคนก็มาดูกันว่าวันนี้สาวถ้ำของเรานะทุกคนจะแตก สะใจหรือเปล่าทุกคนอะไปเริ่มกันเลยดีกว่า เมื่อกี้จะบอกว่าปังหรือเปล่านะทุกคนนึกคำว่าสะใจมาแทนก็เลยพูดคำว่าแทนแล้วกันทุกคน <laughs> อ่ะ bet ไป3 bet 3แล้วกัน auto 50หมุนทุกคน เอ้า มาถึงก็ free game เลยเหรอแม่ ยังไม่ทันได้หายใจเลย โอเคทุกคนไม่เป็นไรนะ ถือว่าเข้า free game นะทุกคนสื่อว่า <laughs> เป็นต่อนะทุกคนนะ ทำไมพูดแบบ งงๆเพี้ยนๆวะฉันงงมากนะ <laughs> ฉันงงมากนะแม่ เฮ้ย free game รอบนี้คือปังละ วายอยู่ผิดช่องจะปังได้ยังไง โอ้โห222แม่อะ สวยเลยเนี่ย ถ้าเป็นทะเบียนรถนี่คือแบบแพงเลยนะแม่ <laughs> งงมาก 222ก็มา ไม่ใช่707นะทุกคน เจมส์บอนด์ เจมส์บอนด์ อุ้ยหยุด free game ซ้อน free game หมุนฟรีไปสิแม่16หมุน จริงๆแล้วก็หมุนฟรีไป20หมุนนะทุกคน ดีว่ะ เปิดมาก็ได้เข้ารู้งี้ bet 10เลยดีกว่า ถ้ารู้นะคนนี่คือไม่รู้ไง โอ้โอกาส ไม่เป็นไรทุกคน bet 3ก็เยอะแล้วนะ ทุน350นะทุกคน อ่ะ กระโดดมา649นะทุกคน คูณ18แจมแจมไป สวัสดีเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกด้วยนะคะทุกคน ก็ฝากกดไลค์นะคะ เอ้า reload แม่ กำลังเข้า free game จะหายไหมล่ะ โอ้ไม่หาย ใจหายใจคว่ำ ใจหายใจคว่ำ ประเด็นคือมันหมุนเยอะไงทุกคนแล้วมัน reload อะไรก่อนตอนนี้ งงมากแม่ อ่ะคูณยี่แล้วค่ะแม่ พีเคของเรานะ คูณ22แล้วค่ะแม่8หมุน มาค่ะแม่ โอ้โห ทุกคนดูหน้าเขียว น่าเสียดายมาก หน้าเขียวเป็นไรอะทาแป้งผิดเบอร์ทุกคนเลยหน้าเลยเขียว <laughs> หมายถึงลีนะทุกคนทาแป้งผิดเบอร์หน้าเลยเขียว เสร็จแล้วก็หน้าม่วงทุกคนหน้าม่วงคือใกล้หายแล้วอ๋อไม่ใช่ ต้องหน้าเหลืองนะทุกคน ถ้าเหลืองก็คือหน้าทองไง ว้าว ว้าว เหลือ4หมุนทุกคน อ่ะ 355.20 ไฟศูนย์ละเด้ <laughs> ไฟศูนย์ละเด้ มาค่ะแม่ อู้คูณอย่างเยอะ คูณอย่างเยอะ ไฟศูนย์ละเด้ ทั้งหมดทั้งมวลทุกคนฟรีเกม 20 หมุนนะ 869 ก็ถือว่าโอเคอยู่ แต่จริงๆมันควรจะได้เยอะกว่านี้ไง แต่อย่าลืมนะทุกคนเบ็ด3มาไกลมากแม่นะ ทุน 350 นะ มาไกลเวอร์ ก็รีเพิ่มเป็นเบ็ด6นะทุกคน หมุนไป 30 หมุนนะ หมุนไปแม่ หมุนไป อุ้ย 10 มา เอช่องแรกมาไหมล่ะ โอ้โห หน้าทองมาแทนมา ไม่ทำ ไม่รู้ไม่ลั่นเวลา เวลั่นเวลา <laughs> เริ่มเสียงพอเสียงเพี้ยนแล้วทุกคนตอนเนี้ย คือเสียงเริ่มไปมั่วแล้วตอนเนี้ย เสียงเพราะเสียงเพี้ยนก็มา มา หน้า10 หน้า10อุ้ย อยากได้เจน หน้าแดงมาเฉย ไม่เป็นไรนะทุกคน ไม่เป็นไร อุ้ย ถ้าเข้าก็คือสวยเลยนะเนี่ย เข้าไหม ไม่เข้าอะ อีกรอบหนึ่ง เข้าไหม ไม่มีตัวเชื่อมนะทุกคน อันนี้คือแบบ อ่ะ ว่าและ A ยาวขนาดนั้นนะ ถ้าเชื่อม A ก็ต้องมี A มาช่องแรกอะ เท่านั้นอะ เท่านั้นอะ ขาดตัวเดียวนะเมื่อกี้ฟรีเกม ได้เข้าอีกไหม เบ็ด6คือแบบมาไกลมากทุกคน ทุน 350 นะทุกคน แตกมา 1,000 แล้วนะ เราไม่อยากนับเศษนะทุกคน น้ำม่วง น้ำม่วง สวย ม่วงมากไหม ม่วงมากไหม คล้ายๆเหมือนกับง่วงมากไหม สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง อ่ะฟรีเกมเข้าคือแบบเจ็บแสบเลยนะ เจ็บแสบ มาแล้วค่ะแม่ฟรีเกม 5ตัวไหม scatter 5ตัวไหม มาขนาดนี้แล้วก็5ตัวไป ไม่เข้มข้นเราไม่ โอ้5ตัว ไม่เป็นไรทุกคนนะ ถือว่าได้เข้าฟรีเกมแล้วก็ถือว่า ดีเลิศ ดีเลิศประเสริฐศรีแล้วทุกคนตอนนี้ เรามาลุ้นกันว่าฟรีเกมรอบนี้นะคะทุกคนจะนกหรือเปล่า นกบวกนก เป็นนกบวกนก ฮู้ฮู้นกเป็นนก นกเป็นนกอะไรก่อน นกบวกนก เป็นนกใช่ไหม นกบวกไก่เป็นอะไรกันน่าดู ตอนนี้คือเริ่มไปเรื่อยแล้วทุกคนเริ่มเรื่อยๆแล้ว ก็ สวัสดีเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะรีฝากกดติดตามช่อง Lisa Slot X2 ไว้ด้วย แล้วก็ฝากกดติดตามช่องสำรองของลีด้วยแล้วกันนะทุกคนนะ เพื่อไม่ให้พลาดเกมใหม่ๆนะทุกคนก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ นะแม่นะ อ่ะเหลือ5หมุนเบ็ด6ทุกคน ยังไง หน้าทองไปกองอยู่ช่องหลังหมดเลย อ่ะหมุนไป50หมุนทุกคน ออโต้ 1,000 ครั้งนะ หมุนไปเบ็ด10นะทุกคนนะ เบ็ด10ถ้าได้เข้าฟรีเกมคือบอกเลยว่าเป็นต่อมากทุกคนนะ มันจะดีมากเลยนะ มันจะดีมากๆเลยนะแม่ ก็ช่วงนี้นะคะทุกคนสาวถ้ำนะ ปั้นได้ปั้นนะแม่นะ ปั้นได้ปั้นนะ อือหือ ฟรีเกม มาแล้วค่ะแม่ เรียกร้องก็ต้องมาหน่อยนะลูก นะลูก ทำไมไม่ได้เขียวมาวะ มาดูกันเบ็ด10คน ฟรีเกมของเรานะ จะรอดหรือเปล่า มาค่ะ9หมุน มาค่ะเหลือ7หมุน โอ้ free game bet 10ทุกคนไม่ได้เรื่องเลยว่ะทุกคน มันผิดคาดมากเลยอะ เสียจุยอะ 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 อ่ะหมุนไปไม่เป็นไรทุกคนนะ โอ้ เมื่อกี้หน้าเขียวยกแผงแต่ว่าไม่มีช่องกลางเลยทุกคน ประเด็นคือมันไม่มีช่องกลางไงแม่นะ เมื่อกี้แบบเสียจุยมากทุกคน เสียจุยมาก <laughs> เสียจุยคืออะไรวะ เสียใจนะทุกคนนะ เดี๋ยวทุกคนจะฟังเป็นแบบเสียจุย เป็นเสียอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะแม่นะเสียใจนะ เอาไงให้โอกาสอีกรอบนึงนะฟรีเกมจะเข้าไหม เจมา เจมาสวยงามทุกคน เฮ้ยเคมา เคมา คิวมา วู้ คอจะหักทุกคนเมื่อกี้อยากลั่นมากเลยไม่ลั่นว่ะ คอไม่ลั่นนะทุกคน เฮ้ยหน้าแดง โอ้โห ตลกมากค่ะหน้าแดงช่องแรกช่องเดียวทุกคนเอ้ย เฮ้ย ให้โอกาสอีกรอบนึง เย้ ขอบคุณมาก โอ้ my god มาสักทีนะแม่นะ โอ้โห วะ ยังไงเกมนี้ ยาวๆแม่ วันนี้คือแบบเอาสาวถ้ำไม่ค่อยลงนะทุกคน เขาหนักแน่นเกินไป จบแล้วค่ะแม่ มันจบแล้วค่ะแม่ อ่ะเอาไงดีทุกคนเบ็ด10แล้วนะขั้นสูงสุดของเราตอนนี้นะลิ จะไปเบ็ดไหนต่อดีเนาะ หัวจะปวดว่าฟรีเกมคือแบบ ค่อนข้างจะเกลือนะทุกคนนะ ค่อนข้างจะเกลือเลยแหละ ยังไง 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 จุดปุ้ย ยังไงคะแม่ มาเอ สวยงามทุกคน ว้าขาดช่องแรกว่ะ เมื่อกี้วายแบบมาเป็นแถวเลยทุกคน ยังไงฉันจะไปยังไงต่อดี อ่ะ แต่ก่อนนะทองนะทุกคน เอาละ เอาละ เนี่ย คือเบ็ด10มันก็สูงแล้วทุกคนนะเดี๋ยวอ่ะ เบ็ด30หน่อยแล้วกันทุกคนนะวัดใจไปก่อนนะหมุนออโต้ไป30หมุน มาค่ะแม่จะรอดไหมนะ จะรอดไม่รอดนะ คือแบบ ไม่หยุดไง ไม่หยุดไงขอไปต่ออีกนิดนึงแล้วกันนะ เอ้ยมา scatter scatter มาไหมไม่น่าจะได้เข้าว่ะทุกคนจริงปะไม่ได้จะได้เข้าเพราะว่าเพิ่งเข้า free game bet 10ไปเมื่อกี้ไงถ้าเข้าอีกก็คือแบบ งงมากเลยนะแม่ คือจะงงมากๆเลยอะ อ่ะเหลือ18หมุนทุกคน เกมาไหมล่ะ เกมาเท เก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  ปูนาคาเกตัวใหญ่จะไม่มี โหเพลงนี้คือแบบ ตอนเด็กๆคือแย่งกันเต้นมากโอ้โหเมื่อกี้หน้าแดงสวยมากทุกคน คือแบบ แย่งกันเต้นนะทุกคนเพลงปูนาขาเกคือแบบ เป็นเพลงที่ทุกคนอยากเต้นนะ <laughs> สำหรับตอนเด็กๆนะที่ เรียนตอนประถมทุกคน คือแย่งกันเต้นปูนาขาเกโอ้ คือใครได้เต้นก็แบบ ฉันเป็นคนสวยอะไรประมาณนี้ทุกคนนะเพลง คืออยู่บ้านนอกมากทุกคน ลีเรียนอยู่แบบอยู่ในชนบทอยู่ในเขาอยู่ในหุบเขานู่นนะทุกคน สาวป่าสาวดอยโอ้ยขาดหน้าฟ้าเอ้ยไม่ใช่หน้าเขียว หน้าเขียว หน้าเขียวเหนียวซับทุกคน เบ็ด30ไม่ปังเลยอะทุกคน ว่าไหมคิดเหมือนกันไหม คิดเหมือนกันไหมทุกคนว่า มาค่ะแม่ มาค่ะแม่10มา10มา เจมาแทนลูก เอาไงต่อดีเนาะไปยังไงต่อดีเนาะ อ่ะลดมาเบ็ด10แล้วกันทุกคน คือแบบช่วงนี้คือแบบใจไม่กล้านะ จริงๆใจไม่กล้าจริงๆทุกคน มาค่ะแม่ เอ้า งงมาก แบตไม่เข้าทุกคน มาหาแม่ไม้นี้นะคะอุตส่าห์ซื้อนะต้องรอดนะแม่ ไม้ละ100นะทุกคน คือเป็นการล้างหน้ากระดานใหม่ทุกคนแต่ว่าเยอะไปมะ ไม่อยากจะขัดใจตัวเอง ที่มันรักเธอ สวยแม่ สวยมากมาก เหลือ4หมุนค่ะแม่ ไม่อยากจะขัดใจตัวเอง ที่มันรักเธอ มาค่ะแม่ซื้อย้ำอีกรอบไป อย่าไปกลัวนะ อย่าไปกลัวนะบอกตัวเองอย่าไปกลัวนะ อย่าไปกลัวนะ บอกเขาอย่าไปกลัวแต่ตัวเองกลัวเองแล้วก็จะงงมากนะแม่ นี่ขนาดซื้อซ้ำนะทุกคนนะ ยังเกลือนะแม่ ฉันจะเอายังไงกับสาวถ้ำดีวันนี้ ฉันจะรอดไหมล่ะ มา 1,000 สุดท้ายทุกคน มาค่ะแม่ ต้องรอดแล้วแหละวินาทีนี้ ต้องรอดนะ มาค่ะ 10ต้องเข้าแล้วช่องกลาง ไม่เข้า 6หมุนทุกคน แต่คูณน้อยมาก โอ้ อยากได้หน้าม่วงนะทุกคน หน้าม่วงไม่เข้าอ่ะ อ่ะ ยังไงก่อน ยังไงก่อน ก็ยังไม่ได้นะทุกคนนะ ขาดทุนนะทุกคนไม้นี้นะ ขาดทุนไป300นะ ร้องไห้ได้ไหม ไงดีอ่ะ ก็ หมุนไป เบ็ดยี่นะทุกคน ออโต้ไป50หมุน เอาไม่เป็นไรทุกคน ถือว่า เราทำดีที่สุดแล้วทุกคน คือซื้อซ้ำ3ไม้เลยนะแม่ ก็ยังไม่ กระโดดนะ ก็ต้องเปลี่ยนวิธีเล่นแล้วทุกคน หัวจะปวดนะ สาวถ้ำ สาวถ้ำสาวใจ จะรอดไหมล่ะ นะโมตัสสะ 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 อ๋อให้เข้าฟรีเกม ถ้าเข้าฟรีเกมรอบนี้นะคะ ลิไม่ไปต่อแล้วนะแม่นะ คือแบบดื้อดึงนะ ดื้อดึงมานานแล้วเนี่ย แล้วเนี่ย ก็ไม่ยอมหยุดไงแม่ ไม่ยอมหยุดนะ วิสวย อ่ะเหลือ25หมุนทุกคน มา เข้าฟรีเกมหน่อยแล้ว สวยเอมา อันนี้แหละ โอ้ ไม่ต่อเนื่องอ่ะ ไม่ต่อเนื่องหน้าแดง ว่ะ คือแบบ ไม่ต่อเนื่องเลยอะ หน้าค้างอะเป็นไรก่อน13หมุนสุดท้ายค่ะแม่เอาดิเอาดิ อุ้ยฟรีเกมเหมือนจะได้เข้าแล้วอะทุกคนเมื่อกี้ขาดตัวเดียวโอ้ย ไม่มาพร้อมกันนะ9หมุนสุดท้ายค่ะแม่ ฟรีเกมต้องเข้าแล้วแหละ เข้าไหม หน้าเขียวอุ้ย จุกๆไปหน้าอูหน้าฟ้า อู้ถ้าว่าอยู่ช่อง กลาง3นะ บอกเลยว่าหน้าม่วงมีไหลต่อทุกคนรู้เรื่องกระเบื้องแตกไปเลยนะ โอ้วันนี้หน้าเขียวเราเอาเรื่องนะทุกคนนะ แตกแค่หน้าเขียวก็พอแล้วนะแม่วันนี้ เอาสิ ยังไงดีทุกคน ไม่ได้เปิดเทอร์โบนะทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะที่มันหมุนช้านะ อ่ะ เก็บตก ลิคงไม่ไปต่อแล้วนะทุกคนนะก็เพราะว่ามันแตกนอกนะ ก็ทุน350นะทุกคนนะ โอเคทุกคนนะพอที่ 2,600 นะทุกคนก็ อ่ะหยุดนะเพราะว่าได้กำไรแล้วนะทุกคนนะใครจะไปต่อก็ไปเลยนะทุกคน โอเคนะคะวันนี้ก็ยาวนานพอสมควรนะ <laughs> ช่วงเย็นของเราวันนี้นะ ใครที่ชอบเกมนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ลีด้วยแล้วกันนะทุกคนนะก็ใครอยากเล่นค่ายเดียวกันก็ลิงก์ใต้คลิปนะหรือว่าหาลิงก์ไม่เจอก็ไป search หาใน Google นะ Megagame 65ทุกคน ก่อนจากกันไปนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะทุกคนนะ กดติดตามช่อง Lisa Slot X2 แล้วก็ช่องสำรองของลีไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวนี้ลีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่เกมหน้านะทุกคน ใครจะขอเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะทุกคนนะเสียงเบาเสียง เบาเสียงดังก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะทุกคนนะโอเคเจอกันเกมหน้านะทุกคน บ๊ายบายค่ะ see you see you ค่ะ